ให้ดูให้ดูรอบๆนิดนึง อ่ะหมุนคนละข้างอ่ะ
หมุนแต่กล้องอ่ะหมุนแต่กล้อง
โอ้สวยเว้ย อ่ะพี่สวยจัง โอ้สวยจัง เออทุกคนไทยที่อยู่ที่ไหน ประเทศอะไร เวลาเท่าไหร่ นะ ดู ดินแดนที่พระอาทิตย์ไม่เคยตกดินดูสิสว่างตลอด ดูดิ <laughs> ทายที่อยู่ที่ไหน อ่ะให้ดู อยู่ประเทศอะไร
หันไปทางนั้นเขารู้หมดเลยอะ
อะไรอ่ะ อยู่ประเทศอะไรอ่ะ ไม่รู้หรอก ใครทายถูก ใครทายถูกเดี๋ยวให้รางวัล นี่ อยู่ประเทศอะไร สวยดีนะเขาทำสวยนะ อยู่ที่ไหนประเทศอะไรบอกมาสิ อ่ะให้ดูให้ดูอ่า นี่ให้ดูผลลัพธ์ ผลลัพธ์ของการ มีวินัย เออเกิดอะไรขึ้น โอเค หน้ามันมีเงาเงาอ่ะต้องต้อง
มันเงาข้างบนอ่ะ จะเอาอย่างนี้เลยเหรอ
<laughs> ทุกคนนะครับฝากแชร์ฝากแชร์
เดี๋ยว ขอแบบนี้เลยก็ได้
<laughs> นะ
จะได้รู้ว่าไลฟ์สด
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้ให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 ้ไปเลยดีกว่าวันนี้ไม่ต้องลีลาเยอะไม่ต้องลีลาเยอะวันนี้แบบว่าภาพสวยจริงๆเลยอ่ะ พี่ว่าไม่มีใครมาทำคอนเทนต์ตรงนี้นะ นี่คุณคนรู้ไหมว่า แค่คุณนะ เอ่อ แต่งตัวหล่อๆมาอยู่แล้วใช่ไหมแต่งตัวแต่งหน้าสวยๆมาแล้วใช่ไหม ถ่ายคลิปหน่อย หาที่สวยๆถ่ายคลิปหน่อยคือคุณก็ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วป่ะ ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วหา ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วไหนๆแต่งมาแล้วไหนๆถ่ายรูปมาแล้วอย่าถ่ายอย่าถ่ายเฉยๆ มันมีความลับ ถ้าคุณทำห้าอย่างนี้ ถ้าคุณทำห้าอย่างนี้หนึ่งใส่หัวข้อดีๆ สองให้คอนเทนต์ดีๆสามแก้ปัญหาให้ผู้คนสี่ขายอะไรบางอย่างโอ้โหวันนี้ให้เต็มเลยเว้ย เข้าใจป่ะ ไหนๆก็ไหนๆก็ ไหนๆก็ต้องออกกล้องแล้วไหนๆก็อยากถ่ายรูปอยู่แล้วไหนๆก็ทำตัวหล่อตัวสวยอยู่แล้ว ไหนๆเพิ่งไปทำหน้ามาใหม่ใช่ไหมผมไม่ได้ทำหน้านะ นึกบอกก่อนนะบอกก่อนนะไหนๆคุณนะไปทำหน้าใครก็ตามที่ไปทำหน้ามาใหม่มีทำนมมาใหม่ใช่ไหมหรือไปทำ
ต้องอวดไหม
<laughs> ใช่บางคนทำนมก็บอกว่าเอออยากจะอวดใช่ไหมล่ะ เออก็ จะถ่ายรูปก็ไม่ค่อยมีคนดู ทำไมไม่เขียนหัวข้อดีๆ ทำไมไม่ขายอะไรด้วย นะขายอะไรด้วย
มาทางนี้หน่อยไหม โอเคมันจะได้แบบไม่เป็นเงา
โอเคอ่ะให้ให้พอลลี่บอกดีกว่าว่าเออถ้าคุณทำคอนเทนต์เนี่ยร้อยกฎทองมันมีอะไรบ้างให้บอกสักห้าข้อดีไหม
ห้าข้อเหรอคะ
เออห้าข้อ
จริงๆห้าข้อนี้ก็คือแพงมากแล้วนะอาจารย์เอาสามข้อนะคะ
เอาสามข้อแล้วกัน สามข้อใครใครใครอยากรู้ก็ตอนนี้คุณรู้ไหมว่าผมกับเอ่อผมทำคอนเทนต์เนี่ยได้เงินมาเป็นพันล้านละ
จริง
นะถ้าเกิดให้ผมเป็น conductor เหมือนเดิมเนี่ยคือแบบ ตอนนี้ยังหัวฟูเป็น conductor แก่แล้วนะตอนนี้แบบว่าหน้าแก่ไปแล้ว
ลงพุงได้ไหม
ใช่ใช่ห้าแก่หัวล้านไปแล้วเนี่ยเดินทางตลอดเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่
ตอนนี้ดูดิดูหุ่นดิแบบว่ามีเวลาออกกำลังกายเยอะมากเลยนะครับแล้วก็อ่ะให้พอลลี่ช่วยช่วยบอกคนหน่อยว่า เอ่อคอนเทนต์อ่ะ
อืม
ผมเคยทำคอร์สหนึ่งที่ว่า Content Genius
ค่ะ ใช่ มันมี
Content Content Genius ดูดิดูแค่อยากเห็นปกก็อยากซื้ออ่ะอันนี้เป็นคู่มือที่ให้ในคอร์สแล้วคู่มือเนี่ยมี
สิ ใช่ค่ะ
list ออกมาเลย list ว่า คือผมต้องการให้ลูกศิษย์ผมอ่ะไม่ต้องพลาดอะไรทั้งสิ้น
อืม
เอาไปเลยร้อยข้อเนี่ยไป checklist มาว่า
ใช่
ทำคลิปทุกครั้งต้องพัฒนาอะไรบ้าง
อ่า
นะครับอย่าไปทำคลิปมั่วซั่ว
ถูกต้อง
คลิปคุณต้องหาเงินได้
อืม
แล้วต้องหาเงินได้ตลอด
ถูกต้องค่ะ
นะต้องหาเงินได้และหาเงินได้ตลอดอ่ะให้พอลลี่ช่วยช่วยช่วยบอกหน่อยว่าไอ้หนังสือเล่มนี้ข้างในมีเอ่อให้สักห้าสามสี่ข้อ
อ่าได้ จริงๆ อยากจะบอกก่อนว่าหนังสือเล่มนี้มันคือ manual ของทุกคนที่กำลังอยากจะทำโซเชียลไม่ว่าคุณจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนก็แล้วแต่เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะคนส่วนใหญ่อะค่ะทำแล้วไม่รู้ว่าตัวเองอะพลาดจุดไหนอาจารย์
ใช่ใช่
อันนี้คือการเช็คเลยนะว่านี่มีอะไรบ้างที่คุณต้องไม่พลาด และการพัฒนาตนเองทุกคลิปอันนี้สำคัญมากที่อาจารย์บอกกับลูกศิษย์ทุกคนเสมอว่าเนี่ยต่อให้น้องนะไปทำห้าร้อยคลิปพันคลิปนะแต่ถ้าน้องยังเป็นทำแบบเดิมอ่ะน้องก็ไม่ดังหรอกน้องก็ขายไม่ได้หรอก อันนี้มันเรื่องจริงเลยนะอาจารย์เพราะเห็นมาเยอะมากๆหลายๆคนที่มาปรึกษาอาจารย์อ่ะเขาก็แบบโอ้ยเขาทำทำหนักมากเลย
ใช่
แต่ก็ไม่เคยเห็นผลขายก็ไม่ได้
ใช่ ไม่คุณอยากจะรู้ไหมว่าเออพวกคนระดับโลกเขาคิดยังไงกัน
อืม ค่ะ อืม
เวลาผมไปไปไปเรียนกับ conductor ระดับโลกอ่ะ
ใช่
อาจารย์ผมบอกคำนี้ พัฒนาตัวเองทุกคอนเสิร์ต
อืม
เล่นคอนเสิร์ตแล้วก็พัฒนา ทำไมเขาต้องพูดคำนี้รู้ป่ะ เพราะแม่งมี conductor ประเภทที่ว่า conduct คอนเสิร์ตเป็นพันคอนเสิร์ตนะเป็นพันนะ
ใช่
แต่ไม่เก่งเลยอายุหกสิบแล้วก็ยังไม่เก่ง
อืม ใช่
มันมีคนประเภทนั้นน่ะ
เยอะนะอาจารย์
แล้วก็ถ้าเกิดคุณเป็นคนเออใช่แล้วก็แต่คนประเภททำคลิปก็เหมือนกันนะคือผมสอนลูกศิษย์มาเยอะมากผมถึงรู้ว่า บางคนเนี่ย ทำไปทั้งชีวิตก็ไม่รุ่งเพราะมันไม่พัฒนาสักคลิปอ่ะ
ถูก
คุณจะต้องพัฒนาตัวเองทุกครั้ง
อืม
แล้วแล้วใส่สิ่งนี้มันจะมันจะมันจะ double ผลลัพธ์มันจะ multiply ผลลัพธ์เพราะว่า
ใช่
คุณมีบทเรียนคุณทำคุณทำเรียนจากการเรียนจากการลงมือทำจริงๆ
ใช
ไม่ใช่ว่านั่งเรียนในโรงเรียนมันไม่ค่อยรุ่งหรอก
่ ใช่ๆอืม
แล้วถ้าเกิดคุณนั่งอ่านหนังสืออย่างเดียวก็ไม่รุ่งเหมือนกัน ใช่ไหมแต่ว่ามันจะต้องประกอบกันลงมือทำแล้วพัฒนาทุกคลิป
ถูก
เนี่ยสำคัญมาก
มันถึงต้องมีคู่มือไงคะ เพราะเขา เพราะคนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่าตัวเองต้องพัฒนาอะไร เช่นอย่างพอลลี่เนี่ย
อืม
ตอนแรกก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองอะต้องพัฒนาอะไร แล้วมาหาอาจารย์ อาจารย์บอกว่าน้อง น้องไปปรับจุดนี้จุดเดียวนะ
ไม่เสียงซ่าเขาบอก
อ่ะ น้องไปปรับจุดนี้จุดเดียวนะ น้องจะดังแล้วรวยแน่นอน แล้วมันก็มาจากเนี่ยในหนังสือเล่มนี้เลย สิ่งนั้นนะ ครูบอกให้ทุกคนก็ได้นะ นี่คือความลับ
ซ่าเพราะ
อ่ะ
ใช่ใช่
ถ้าเสียบปลั๊กอยู่มันจะ
โอเค สิ่งนั้นก็คือฉาก อาจารย์แค่บอกครูว่าน้องไปปรับฉากน้องไป
อืม
ฉากน้องนั้นต้องทำอย่างนี้ จุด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  ซึ่งในเนี้ยค่ะ ใน manual อันนี้นะ อาจารย์มีวิธีหมดเลยนะคะว่าทำยังไง ฉากแบบไหนคนจะดู ฉากแบบไหนดูจนขายไม่ได้ราคา ฉากแบบไหนคือฉากที่ดีทำให้น้องดูแพงขึ้น และทำให้น้องขายได้สำคัญนะ คนส่วนใหญ่อะไม่รู้ว่าตัวเองขายไม่ได้ เพราะจริง ๆ แล้วองค์ประกอบทั้งหมดมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ยั่วให้คนอยากเข้ามาดูไลฟ์ของคุณ คุณกำลังทำไลฟ์แบบว่า
อืม
talking head ที่อาจารย์พูดเสมอ
ใช่ใช่
คุณอย่าเป็น talking head ออกไลฟ์เด็ดขาด
Talking Head หัวพูดได้
ใช่
หัวพูดได้ไม่มีอะไรประกอบไม่มีไม่มีคอนเทนต์เอ่อคอนเทนต์ไม่น่าสนใจหรือไม่ได้ตัดต่อมาดีหรืออะไรเงี้ย่
อืม อืม ใช
แต่ว่าอย่าเป็นมันไม่มีใครอยู่เอาคนอยู่ได้เป็นชั่วโมงโดยพูดพูดอยู่พูดอยู่เฉยๆอ่ะเข้าใจป่ะ
ใช่ใช่ใช่มันน่าเบื่อ
ใช่คนอื่นเขาลงทุนดูทำหนังลงทุนเป็น
จริง อืมใช่
ร้อยร้อยล้านบาทคนยังไม่นั่งดูเลยเป็นเป็นชั่วโมงบางทีเขากูไม่ดูอ่ะ
บางคนเขาเดินออกเออ
ใช่แล้วนี่เรานั่งหัวคนเดียวพูดอย่างเงี้ยเหรอมันจะคนจะดูเหรอนอกจากเราจะแก้ปัญหาให้คนน่อกจากจะมีอะไรที่มาล่อตาคนมีมีทั้งหลายอย่าง
ใช ถูกต้อง อืม
นะครับคอร์สนี้นะนั้นเปิดให้เขาดูหน่อยในนี้
อ่ะ นิดเดียวนะอาจารย์
นี่ดู เด็ดทั้งนั้นเลยเนี่ย
ใช่
พวกคุณมาไป
จริงๆ มันเกินร้อยข้อนะ เพราะว่าสรุปกันมาจริงๆ มันมีทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเขียนหัวข้อยังไง
อืม
วิธีการเอ่อทำฉากยังไง จัดแสงยังไง
อืม
ปรับลุคยังไง คือทุกอย่างอ่ะมันคือ manual คู่มืออันนี้เลย หรือแม้กระทั่งวิธีการ present ทำยังไง อาจารย์สอนทุกอย่างไว้ในนี้หมดเลยคุณมีหน้าที่อย่างเดียว
อืม
เช็คดูว่าวันนี้ไลฟ์ของคุณน่ะ เอ้ย อันไหนพลาดไปบ้างวะ เดี๋ยวครั้งหน้าฉันพัฒนา อ๋อ อาจารย์บอกเลย next step พัฒนาอะไร คุณก็แค่ทำตาม next step ที่อาจารย์ให้เอาไว้ในคู่มือเล่มนี้นะ บอกเลยว่า อื้อหือมันเป็นอะไรที่แพงมาก คุณจ่าย private coaching อ่ะ เพื่อมาเอาสิ่งนี้นะ แต่คุณวันนี้คุณสามารถเอาสิ่งนี้ได้ในราคาเพียงแค่
อืม
สามพันเก้าร้อย บาท
อืม
รวบรวมทุกอย่างไว้แล้วนะคะ หนึ่งร้อย กว่า checklist นะคะ ที่คุณจะไม่พลาดในการทำคอนเทนต์นะคะ
อืม
แต่แนะนำจริงๆสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ใช่
หรือใครที่อยากจะแบบว่าสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ แล้วก็แบบว่าอยากจะประสบความสำเร็จ ครูแนะนำเป็นคอร์สออนไลน์ เพราะในคอร์สเนี่ยอาจารย์อธิบายไว้ชัดเจนแล้วก็
มีภาพประกอบทุกอย่างมีวิดีโอประกอบมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะถ้าใครอยากแบบว่าโอเคต้นทุนต่ำก็อ่ะ
ถูกต้องใช่ ค่ะ
budget น้อยสามพันเก้าเป็นซื้อเป็นหนังสือไป
สามพันเก้า ใช่ อืม
เอ่อก็บางทีก็เอ่อก็ก็ดีก็เขียนอธิบายก็น่าจะเข้าใจได้แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเสริมความเข้าใจก็เรียนเป็นคอร์สไปเลยนะครับใคร่
นี่นี่ ใช
เรียนเป็นคอร์สก็จะส่งอันนี้ไปให้ด้วย
ถูกต้อง
นะครับเป็นเป็นอันนี้ก็ได้ได้เป็น
คุ้มมาก
วันนี้คือรวบรวมมาจาก mentor ที่อาจารย์สอนเลยนะ
จริง mentor ทุกคนนะ
อืม
ช่วยกันรวบรวมหัวข้อทั้งหมดที่อาจารย์อ่ะคอมเมนต์นะว่าอ่ะสมมติอ่าครูคอมอันนี้นะครูเอ่อครูเคที่ครูพอลลี่ใช่ไหมทุกคนเลยครูหนิงอาจารย์แบบรวบรวมทุกคนเอาไว้ในนี้
ใช่
ทุกรุ่นนะครูลุงอย่างเงี้ยอาจารย์ก็บอกเลยเอ้ย base ที่มันจะประสบความสำเร็จเนี่ยคืออะไร อันนี้แหละเป็นหัวใจสำคัญมากๆครูแนะนำทุกคนนะคะ ใครอยากจะรับเป็นคอร์สออนไลน์นะ วันนี้ราคาเพียงแค่ สองหมื่ หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ได้ได้อันนี้ไปด้วยนะ ได้ manual อันนี้ไปด้วยนะ หนึ่งร้อย กว่า checklist นะคะ อันนี้จัดส่งให้คุณฟรีถึงบ้านเลยนะคะ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาท หรือถ้าวันนี้ใครบอกว่าอุ๊ยอยากจะแบบอยากจะสำเร็จละแต่ว่างบน้อยอยู่ อยากจะขอเริ่มต้นได้ไหมก็แนะนำเลยนะคะ ก็คือเล่มนี้นะคะ
อืม
สามพันเก้าร้อย บาท ทักหาทีมงานได้เลยนะ อันนี้จำนวนจำกัดจริงๆนะคะ
อืม
โอนเงินที่บริษัทที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะคะ บริษัท Inspire Music เท่านั้นนะคะ และส่งสลิปไปหาทีมงานได้ที่
อืม
ไลน์ แอดนะคะ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ได้เลยค่ะ
โอเค
บอกเลยต้องมี การันตีเลยครูครูยังใช้อยู่ถึงทุกวันนี้เอาจริงๆอืม
มีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วราคาเปลี่ยน
ใช่ ใช่ค่ะ
โดยไม่บอกล่วงหน้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็เออ อย่างอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดใครอยู่ที่ยุโรปอย่าลืมมาเจอกันนะครับ
ใช่
มามา Super วี ไอ พี Coaching กันที่วังประเทศอังกฤษนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อถ้าอยู่กรุงเทพก็มา Super วี ไอ พี กันได้นะครับ มาเจอตัวกันได้ในวันที่เอ่อก็อต
สามสามอ่าสิบเจ็ดมีนา
เอ่อ สิบเจ็ด นะครับสิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบ สามสิบเอ็ด รายละเอียด สาม ทีมงานของผมนะครับ มีกรุงเทพ มีเขาใหญ่ และมีลอนดอนนะครับ
โอ้โห
เอ่อ
ลอนดอนมีแขกรับเชิญพิเศษด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
เอ่อลอนดอนมีครับรับเชิญพิเศษคือลุงนะครับลุงเพิ่งเพิ่งอยากมาเมื่อวานนี้เขาอยากมานะเขาแบบว่าเอ่อชวนปุ๊บมาปั๊บเลย
อ่า ว้า ว อืม เพราะเขารู้ว่าอาจารย์จัดที่วังไงคะใช่ไหมมันได้เสพ vibration อันนี้สำคัญมากๆอืม
เออใช่ ใช่ใช่แต่ตอนที่พี่พี่เอ่อเลียนแบบคือคือได้ได้ inspiration ไม่ให้เลียนแบบหรอกได้ได้
ค่ะ
inspiration จากคนที่ชื่อแดนเพนยาแดนเพนยาเนี่ยเขาทำสัมมนาที่ปราสาทของเขาเองเลย
อืม ค่ะ
ที่สกอตแลนด์ แล้วเขาชาร์จเป็นล้านคนหัวหัวละเป็นล้าน
ว้าว เป็นล้านเลยเหรอคะ
หัวละเป็นล้านเลย
โอ
แล้วก็ทุกคนแต่งสูทกันมาแบบทุกคนเป็นนักธุรกิจแบบ
้ อ่า
แล้วคนนี้เขาสัมมนาเขาชื่อว่า Your First Hundred Billion ทุก
อืม
หนึ่งร้อยล้านเหรียญแรกของคุณ
อ่า
เออสัมมนาผมก็เลยทำชื่อว่าพันล้านบาทแรกของคุณ
โอ้โห
เออแรกนะอันแรกนะมันจะมีอันต่อไป
แล้วสัมมนาที่วังด้วยโอ้โห
ใช่ มันต้องได้ vibration
ใช่ใช่ใช่อืม
ต้องได้ vibration นั้น โอเคนะครับ ทุกคนก็มาเจอกันที่วังอังกฤษนะครับ มีลุงไปด้วยนะครับ ได้ซื้อราคาเดียวได้สองคนเลย
คุ้มมากเอาจริง
แล้ว ใช่ เออโอเค
ไม่มีแล้วนะเอาจริงๆใช
ไม่มีแล้วนะครับแบบมีตั๋วเต็มแน่นะครับ
่
แล้วก็รีบลงเดี๋ยวมันมัน Taylor Swift นะ มัน Taylor Swift ต้องไปแบบ
โสดเอาโสดเอาเปิดรอบเพิ่ม <laughs> ค่ะโอเคนะคะค่ะทีมงานนะคะ
<laughs> ใช่ โอเค
ไลน์ แอท แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย พวกอาจารย์